หนึ่งตัวอย่างจากเพจ Extreme IT โพสต์ข้อความบอกว่า รวมนะระยะเวลา 2 ปี 7 เดือนที่ติดโซลาร์เซลล์ซื้อเองติดเองใช้เองรีวิวเอง ตอนติดสมัยแรก ๆ มีแต่คนด่าว่าโง่ ติดไปก็ไม่คืนทุนรอซ่อมบำรุงได้เลย อยากจะบอกว่าวันนี้คุ้มมากนี่ฮะ คือจากเพจ Extreme นะฮะ IT บอกว่า คือประหยัดค่าไฟไปได้แล้วจนถึงวันนี้ 110,000 บาทแล้วครับ ขอโทษนะที่ตอนนั้นโง่ นี่ บ้านผมเนี่ยเปิดแอร์ 24 ชั่วโมงนะครับ ไม่อยู่ก็ต้องเปิดเพราะว่าต้องเปิดให้ CEO ก็คือท่านแมวแมวที่บ้าน
ค่ะ
แล้วมันมีประเด็นน่าสนใจจากเพจ Extreme นี้นะ บอกว่าค่าไฟของเขาเนี่ยจะถูกจะแพงขึ้นอยู่กับรถด้วย เพราะเขาใช้รถไฟฟ้าชาร์จไฟบ้าน
โอ้โหยิ่งคุ้มคูณสอง
เขาบอกค่าไฟตกเดือนละ 2,000 บาท ถ้าใช้รถเยอะก็คือชาร์จไฟบ้านเยอะ ก็จะตกเดือนละ 3,000 บาท แต่ค่าน้ำมันเป็นศูนย์ ถ้าใช้น้ำมันปกติเดือนละ 5-8,000 บาท รถแรงมันกินน้ำมัน บางวันเนี่ยแผงผลิตได้เยอะ บางวันเนี่ยผลิตได้น้อยก็แล้วแต่วันแต่เฉลี่ยแล้วคือ ประหยัดไปได้เนี่ยประมาณเดือนละ 3,500 บาท นี่ยกตัวอย่างอย่างนี้เป็นต้น คือก็มีคนเข้าไปสอบถาม พี่แกก็บอกว่าแกลงทุนประมาณ 200,000 ก็เนี่ยฮะ ก็ใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งก็จะคุ้มทุนนี่ก็จะประมาณ 5 ปีหรือเปล่าที่อาจจะคุ้มทุนได้ คนพูดถึงกันเยอะมากเลยนะตูน
คนแชร์เยอะมากค่ะ
ใช่ครับ เพราะส่วนหนึ่งก็อ่ะในมุมของคนลงทุนเขาบอกว่าถ้าลงทุนตั้ง 300,000 เอาไปลงทุนหุ้นไปลงทุนอย่างอื่น จะได้ค่าตอบแทนคุ้มหรือเปล่า แต่บางคนอ้าวถ้าเป็นอย่างคนที่เก็บเงินใช่ไหม่
ใช อันนี้ก็ชนะดอกเบี้ยในธนาคารแน่ๆ
เอา
<laughs> อันเนี้ย
ว่าอย่างนั้นนะ
ใช่ไหมแต่ถ้าลงทุนอย่างอื่นถ้ามีความรู้หน่อยอาจจะไม่คุ้มก็ลองดูค่ะลองเลือกดูลองศึกษาดู
ใช่ อย่างเพจ Extreme IT เขาบอกว่าให้เลือกเจ้าที่มันได้มาตรฐาน เวลาดูแลก็แค่เอาน้ำฉีด
อื
ค่าบำรุงรักษาไม่มีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ม ค่ะค่ะต้องศึกษาเยอะๆเนาะนะ